ข้อที่ 10 นะคะ เราให้ตัวเลขเหล่านี้มานะคะ ก็คือบอกว่าเป็นราก root ก็คือรากนะคะของ characteristic equation ให้หา general solution แปลว่าไอ้ตัวนี้มันก็คือ r 1 r 2 r 3ไปเรื่อยๆของเรานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเขียนค่ะ y ที่เป็น general solution ของเราก็เกิดจากค่าคงที่ใช่ไหม c 1 e กำลังลบ1 x ถูกไหมคะ บวก c 2 e กำลังลบ1 x แต่ว่ามันซ้ำก็เลยเติม x เข้าไปเพื่อให้ไม่ซ้ำ บวก c 3 e กำลัง0 x บวก c 4 e กำลัง 2x ต่อมามาเป็น complex นะคะ บวก c 5 e กำลัง 2x cos 4x บวก c 6 e กำลัง 2x sin 4x ต่อมาก้อนนี้บวก c 7 e กำลัง 3x cos 3x บวก c 8 e กำลัง 3x sin 3x บวก c 9 e กำลัง 3x cos 3x บวก c 10 e กำลัง 3x cos 3 sin 3x แต่ว่าเป็นไงคะ มันซ้ำ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นว่าก้อนนี้กับก้อนนี้มันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ x ไปในก้อนหลังนะคะ เพื่อให้ทำให้มันไม่ซ้ำนะ แล้วก็เราก็สามารถเขียน e กำลัง 0x ตัวนี้ว่ามันก็คือ 1 ก็ได้นะคะ นั้นอันนี้ก็ต้องดูดีๆว่ามันมีทั้งหมด 10 ราก เราก็ต้องได้ถึง c 10 1 2 3 4 5 6 มันบวกลบใช่ไหม7 8 9 10 เห็นไหมคะ ก็ได้ 40 ตัวไหนซ้ำก็เติม x ลงไปเพื่อให้มันไม่ซ้ำนั่นเอง อันนี้ก็คือ general solution เมื่อกำหนดรากของ characteristic equation มาให้นะคะ ข้อ 11 เราจะหาผลเฉลยของสมการ ODE order 2 อันนี้มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่นะคะ เราก็ต้องเขียน characteristic equation ก่อน r กำลัง2ลบ 5r บวก 1 เท่ากับ 0 อันนี้แยกตัวประกอบได้ไหมคะ มันจะได้เป็น 1 กับ 1 ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นใช้สูตร r เท่ากับบวกลบ square ลบ b ใช่ไหมคะ บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วย 2a ตรงเนี้ย a ของเราคือ 1 b คือลบ5แล้วก็ c เท่ากับ 1 ก็แทนค่าลงไป ลบลบ5บวกลบ square root b กำลัง2ลบ4 a c หารด้วย 2a งั้นครูก็จะได้ r เท่ากับ 5 บวกลบ square root 25 ลบ 4 หารด้วย 2 5 บวกลบ square root 21 หารด้วย 2 เพราะฉะนั้นมันมี 2 ราก เป็น r 1ก็คือ 5 บวก square root 21 หาร 2 กับ r 2ก็คือ 5 ลบ square root 21 หาร 2 เพราะฉะนั้น y ก็คือ c 1 e กำลัง 5 บวก root 21 ส่วน 2 x บวกกับ c 2 e กำลังเป็นจำนวนจริงใช่ไหม ข้อนี้นะคะ เป็นจำนวนจริงใดๆ ไม่ได้เป็นเชิงซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น exponential ยกกำลัง r 1 x บวกกับ c 2 e กำลัง r 2 x มันก็คือ 5 ลบ square root 21 ส่วน 2x นั่นเอง คือคำตอบนะคะ อย่าไปสับสนนะ อันนี้เป็นจำนวนจริงไม่มี i เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำนวนเชิงซ้อน อย่าไปใช้ sin กับ cos นะคะ ข้อ 12 อันนี้เพิ่มเติมเงื่อนไขค่าเริ่มต้นมาให้นะคะ ก็เลยจะต้องเอาไปหาค่า c1 c2 ต่อ เมื่อเราได้ general solution จากสมการ y double prime ลบ4 y prime บวก4 ก็เริ่มกันเลย สัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่ก็จะได้ characteristic equation ก็คือ r กำลัง2ลบ 4r บวก 4 อันนี้แยกตัวประกอบได้เป็น r ลบ2 r ลบ2เท่ากับ0 r 1ก็คือ2 r 2ก็คือ 2 เพราะฉะนั้น general solution ก็คือ y เท่ากับ c 1 y 1บวก c 2 y 2ซึ่งก็เป็น c 1 e กำลัง 2x บวก c 2 x e กำลัง 2x เพราะว่ารากมันซ้ำใช่ไหมคะ ก็จะได้ตรงนี้ออกมา คราวนี้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นที่เขาให้นะคะ มันมี 2 ค่า มี diff กับไม่มี diff เนาะ เพราะฉะนั้นครู diff ไว้รอเลย diff ตัวนี้ก็ได้ c 1 diff e กำลัง 2x ได้ 2 e กำลัง 2x ก้อนหลังต้อง diff ผลคูณนะคะ c 2 หน้า diff หลัง e กำลัง 2x diff ไส้ก็คือได้ 2 บวกหลัง diff หน้า diff หน้าได้ 1 งั้นครูจะได้เป็น 2 c 1 e กำลัง 2x บวก 2 c 2x e กำลัง 2x แล้วก็บวก c 2 e กำลัง 2x เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปใส่ในเงื่อนไขค่าเริ่มต้นของเรา เงื่อนไขค่าเริ่มต้นของเราก็คือ นี่ไงคะ y 0 จาก y 0เท่ากับ 1 และ y prime 0เท่ากับ 3 เราจะได้อะไร y 0เท่ากับ 1 ก็ต้องแทนในสมการนี้ เมื่อ x เป็น 0 y จะเป็น 1 1 ก็เลยเท่ากับ c 1 e กำลัง 0 บวก c 2 0 e กำลัง 0 เพราะฉะนั้นเหลือ c 1เท่ากับ 1 ต่อมา y prime 0เท่ากับ 3 ก้อนนี้ก็ต้องเอามาแทนในสมการนี้ y prime เป็น 3 2 c 1 e กำลัง 0 บวก 2 c 2คูณ 0 e กำลัง 0 บวก c 2 e กำลัง 0 ก็จะได้เป็น 3 เท่ากับ 2 c 1 บวก c 2 แต่ c 1รู้แล้วเป็น 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ c 2เท่ากับ 3 ลบ 2 ก็คือ 1 Then the particular solution ผลเฉลยเฉพาะ ก็คือ y เท่ากับ c 1 c 1คืออะไรคะ c 1 c 1 e กำลัง 2x บวก c 2x e กำลัง 2x ก็จะกลายไปเป็น e กำลัง 2x บวก x e กำลัง 2x นั่นเอง เพราะว่า c 1กับ c 2ต่างเป็น 1 ทั้งคู่นะคะ ข้อ 13 เป็น ODE order 3 นะคะ แต่ว่ายังคงมีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว หรือค่าคงที่ ดังนั้นเราก็จะต้องหา characteristic equation r กำลัง 3 ลบ 2r กำลัง 2 ลบ r บวก 2 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะใช้หารสังเคราะห์นะคะ สัมประสิทธิ์ของ r กำลัง 3 r กำลัง 2 r กำลัง 1 แล้วก็ r กำลัง 0 มา 1 ลบ 2 ลบ 1 2 เอาตัวประกอบของ 2 ตัวนี้ค่ะ หยิบมาสักตัวหนึ่งลองดูนะครูเอา 1 แล้วกันเนาะ 1 ตัวแรกดึงลงมาเป็น 1 1คูณ1ได้ 1เขียนตรงนี้นะคะ ผลคูณ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ลบ2 ลบ2บวก1ก็ได้ลบ1ลบ1คูณ1ก็ได้ลบ1ลบ1บวกลบ1ก็ได้ลบ2อันนี้ลบ2 0อ้าวก็แปลว่า r ตัวแรกเป็น 1 และ เหลือตรงนี้คือ r กำลัง2ลบ r ลบ2เท่ากับ0แยกตัวประกอบได้เป็น r ลบ2 r บวก1เท่ากับ0แปลว่า r 2คือ2 r 3คือลบ1งั้นครูจะได้ละ r 1สรุปตรงนี้นะคะ r 2เป็น2 r 3เป็นลบ1เพราะฉะนั้น general solution ก็คือ y เท่ากับ c 1 y 1บวก c 2 y 2บวก c 3 y 3ก็คือ c 1 e กำลัง x บวก c 2 e กำลัง 2x บวก c 3 e กำลังลบ x นั่นเอง เห็นว่ามันเป็นออเดอร์3ไม่ใช่ว่ามันยากนะคะ ก็ต้องลองทำดูอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ อันนี้ใช้หารสังเคราะห์เข้ามาช่วยในการหารากของสมการพหุนามดีกรี3ตัวนี้นะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้หาสมการ ODE order 4 ที่มี solution หรือคำตอบหน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาให้คำตอบมา เราสามารถหาได้ว่า r1 ก็คือ 0 ถูกไหม เพราะอันนี้มันคือ e กำลัง 0x อันนี้ก็คือ x e กำลัง 0x เพราะฉะนั้น r2 ก็คือ 0 r3 r3 คืออะไร คือ 2 แล้วก็ r4 ก็คือลบ2ครูก็ไอ้รากตัวเนี้ยนะคะ มันมาจากสมการ r ลบ0 r ลบ0 r บวก2r ลบ2แล้วก็ r บวก2เท่ากับ0ถูกไหม เราก็จะแก้กลับได้เป็น r เป็น0 2ตัว แล้วก็ r 3เป็น2แล้วก็ r 4เป็นลบ2ซึ่งก็คือ r กำลัง2 r ลบ2 r บวก2เท่ากับ0 r กำลัง2อันนี้ได้เป็น r กำลัง2ลบ4ซึ่งก็คือ r กำลัง4ลบ 4r กำลัง2เท่ากับ0ซึ่งแปลงเป็นสมการ อันนี้คือ characteristic Equation เราก็จะได้สมการ ODE ก็คือ อนุพันธ์อันดับที่ 4 ของ y เทียบ x ลบ 4 y double prime เท่ากับ 0 นั่นเอง เป็น ODE ที่สอดคล้องกับคำตอบที่เขาให้มาเมื่อกี้นะคะ